Top 5 ต้นไม้ที่เรารักมากๆช่วงนี้นะคะ ฉันก็ชอบแสงนะ แต่ว่าเนี่ยก็ต้องชื้นให้ด้วยนะแบบ แต่ถ้าดินแฉะก็ไม่เอานะรากจะเน่าแต่อากาศต้องชื้นนะ ติด favorite เพราะว่ามันเกิดจากความพยายามของเราในการที่จะเพาะเขาขึ้นมานั่นเอง
Summer days, they grow shorter with every hour, every minute of every day.
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กลับช่อง sestraroom ของเรานะคะ วันนี้ location อาจจะเปลี่ยนไปสักนิดนึงนะ กล้องโฟกัสหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่าก็นั่นแหละค่ะนะคะ ก็เราคิดว่ามันโฟกัสแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มา แนะนำต้นไม้ แต่เรียกว่าเป็นการ มาป้ายยาทุกๆคนนะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะพูดกันก็คือ Top 5 ต้นไม้ที่เรารัก มากๆช่วงนี้นะคะ การที่จะเลือกต้นไม้ที่เราชอบเนี่ยมันค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าเรามีเยอะ มากนะคะถ้าเกิดว่า คุณตาม IG เราตาม Instagram หรือว่า Facebook ของทาง sestraroom เนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ยต้นไม้เราเยอะ ประมาณหนึ่งแล้วก็ จริงๆรักทุกต้น การที่เราจะเลือกแบบ 5 ต้นเนี่ยแค่ 5 ต้นที่เรา รักกันมันค่อนข้างยากเอาเป็นว่าเป็น 5 ต้นที่เราอินช่วงนี้ดีกว่า เพราะว่าแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะมีความอินที่ต่างกันนะคะ 5 ต้นที่เราเลือกมาเนี่ยเราก็จะ ไม่บอกวิธีการเลี้ยงนะ เพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นคลิปแยกของเขาไปนะคะ แต่จะเป็นการบอกด้วย feeling ล้วนๆ ป้ายยาล้วนๆ ว่าทำไมต้นนี้มันควรจะมีนะคะ ต้นแรกขอเริ่มเป็น ต้นนี้นะคะ ที่เราอวด ใน IG บ่อยมาก ก็คือ น้องอะโลคาเซียเมโลนะคะ ซึ่ง มันมีอีกชื่อหนึ่งแต่ว่า เราไม่ได้หามา ก็เอาเป็นว่าชื่อน้องอะโลคาเซียเมโลนะคะ นี่ เป็นไง ต้นนี้ คือแบบ ที่สุดแห่งสายอะโลคาเซียก็ควรจะต้องมีต้นนี้จริงๆ เพราะว่าด้วยรูปใบนะคะ หลายๆอย่าง คือมันสวยมาก สวยมากจริงๆนะคะ บอกก่อนเลยว่าต้นนี้เราจะเล่าประวัติความเป็นมาสักนิดหนึ่ง ก็คืออันนี้เป็นต้นที่3ของน้องเมโลที่เราเลี้ยงมานะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกคนอาจจะหุ้ยเลี้ยงยังไงสวยจังเลยอยากจะบอกว่าเราก็เจ็บมาเยอะและเป็นคนที่ทู่ซีในการเลี้ยงต่อให้ดิฉันจะเลี้ยงตายไปแล้ว2ต้น ดิฉันก็จะซื้ออีกต้นหนึ่งเพื่อมาลอง แต่ให้โอกาสแค่3ครั้งนะ ถ้า3ครั้งเนี่ย มันยังไม่รอดก็คือพอนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่3ที่เราได้มีโอกาสจับจอง มีโอกาสได้เขามาเลี้ยงดูนะคะ ตอนมาเนี่ยมี1ใบ มี2ใบนะคะ ซึ่ง2ใบนั้นอ่ะเขาก็ทิ้งไปเรียบร้อยนี่ก็จะเป็นใบใหม่ที่เลี้ยง ใบใหม่ที่ออกมาตอนอยู่กับเราล้วนๆเลยนี่ เห็นไหม สวยมาก อันนี้รูปใบเขาอ่ะมันจะแบบเป็นเหมือนหนังมังกรนะอยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็แบบ น่ารักมาก สีสวยนะคะ ดีมากแล้วคืออันนี้เป็นใบใหม่ล่าสุดที่เขาเพิ่งแตกออกมา ใหญ่มาก แล้วก็คือเห็นตรงนี้ไหม มีอีกหน่อหนึ่งตรงนี้นะคะ ที่กำลัง ขึ้น ใบกำลังขึ้นมานั่นเอง ถามว่าอีต้นเนี้ยอะแอบบอกนิดนึงว่าเลี้ยงยากหรือเปล่านะ คือจริงๆอ่ะ ก็ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเขาชอบชื้นอะ แปลกจากอะโลคาเซียตัวอื่นนะ เพราะว่าตัวอื่นเขาอาจจะชอบแห้งๆอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยกลับชอบชื้นๆหน่อย แล้วก็ดินเนี่ย ดินใช้เป็น peat moss อ่ะอุตส่าห์จะไม่บอกก็อ่ะบอกว่าเป็นดินใช้ peat moss แล้วก็เน้นกระถางเล็กๆเข้าไว้นะคะ ก็คืออันเนี้ยใกล้จะได้เปลี่ยนแล้ว แต่ว่า อีกสักหน่อยแล้วกัน แต่ถ้าเปลี่ยนก็คือคงไม่เปลี่ยนเป็นใหญ่มาก ก็คง อันนี้มัน4นิ้วก็อาจจะขึ้นมาแค่แบบ5นิ้ว พอ เพราะว่าถ้าเยอะเนี่ย ดินมันก็จะแบบ เก็บน้ำเยอะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรากนงรากเน่าอีกแล้วจะ เป็นปัญหาอีกนะคะ ซึ่งต้นนี้ได้มาในราคา 2,000 บาท ตอนที่ใบเล็กกว่านี้นะ ใบประมาณเท่านี้ ใบเล็กอะใบเล็กกว่านี้แบบครึ่งนึงอะเนี่ยใบแค่เนี้ยตอนใบแรกที่เขามานะคะ ใบเล็กมาก 2,000 บาท ซึ่งต้นก่อนหน้านี้อีก2ต้นเราก็ได้มาในราคาประมาณ 2,000 2,500 ด้วยซ้ำต้นก่อนจะเป็นต้นนี้คือ 2,500 นะคะ ต้นนี้ได้มาในราคา 2,000 แล้วก็โอเคจับทางได้แล้วว่านางชอบประมาณไหนก็ อยู่รอดปลอดภัยมาจนทุกวันนี้นะจ๊ะ ต้นที่2เนี่ย น้องฟิโลเดนดอน มาเมลาโนนะคะ ตัวนี้ นี่ ใบเขาจะเป็นแบบกำมะหยี่เลยอ่ะ คือสวยมาก
Wish I could stop time. Wish I could stop time. Wish I could stop time.
แล้วก็มีใบใหม่ตรงนี้หนึ่งใบ นี่ เราก็จะเห็นว่า <laughs> มันมีใบที่ไม่สมบูรณ์ตรงนี้ด้วย ซึ่งต้นนี้เนี่ยก็เป็นต้นที่เราค่อนข้างรัก มากนะคะ เพราะว่ามีคนซื้อให้ แล้วก็จริงๆอ่ะชอบอยู่แล้วนะ ก็คือชอบต้นเนี้ยโดยทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเราอ่ะไปเห็นมาในIG ของชาวต่างชาตินะคะ ที่แบบพอเขาโตแล้วอ่ะ มันต้นใหญ่มาก คือเราไม่คิดว่ามันจะต้นใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวจะหารูปให้ดู แต่ซึ่งเราก็ไม่ได้ expect ว่าเราจะเลี้ยงได้ใหญ่ แบบนั้นนะ แต่คือขอให้มันรอดก็พอนะคะ เฮ้ย สามารถเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ ดิฉันก็เลยแบบ ตอนแรกจะซื้อนะคะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็เลยแบบโอ้ดีจังเลยต้นนี้เราต้องเลี้ยงให้รอดนะคะ ต้องอยู่กับเราไปนานๆเนาะ ต้นเนี้ยได้มาในราคา 4,000 บาท 4,000 บาทใน 3 ใบ 3 ใบ 4,000 บาท แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือเราก็มาโตที่เรานะคะ ซึ่ง เลี้ยงยากอยู่นะ คือเขาชอบชื้นๆใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยเอาต้นเนี้ยไปเลี้ยงที่ โรงเรือนใช่ไหมคะ ด้านนอก เพราะเรามีโรงเรือน2ที่ก็กลายเป็นว่า เฮ้ยไม่ชอบอยู่ในโรงเรือน เพราะว่าเหมือนมันมีอยู่ช่วงนึงที่อากาศข้างนอกมันค่อนข้างร้อนมาก แล้วเขาก็กลายเป็นว่าเอ้าไม่ชอบอากาศร้อนขนาดนั้น ก็กลายเป็นเอาเข้ามาอยู่ในบ้าน พอไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะมีใบหนึ่งที่มันเสียเห็นไหม ก็นั่นแหละ อีใบนั้นแหละที่เขาไม่ชอบอากาศร้อน แล้วแตกใบใหม่มากลายเป็นว่าใบใหม่มันไม่สมบูรณ์ มันเป็นแบบหงิกหงิกสีไม่สม่ำเสมอ เราก็เลยย้ายมาไว้ในบ้าน เพราะไปอ่านมาว่าชอบเย็นๆ ก็เลยย้ายมาไว้ในบ้าน แล้วก็ ตรงห้องกระจกที่มีแสงแดด มีเครื่องพ่นไอน้ำนะคะ เปิดตลอด แล้วก็ บรรยากาศน่าจะโอเค พอย้ายมาเขาก็แตกใบใหม่มาใหม่ ซึ่งสมบูรณ์มากนะคะ ก็คิดว่าชอบอยู่ในบ้านแหละ คิดว่า work แล้วก็น่าจะรอด ต้นเนี้ยก็จริงๆมันตัดชำได้แล้ว แต่ว่ายังทำใจไม่ได้นะ ก็เลยปล่อยเขาไว้แบบนี้ก่อน คือรักมากแหละ เพราะว่าอัดทั้งปุ๋ยนะ อัดทั้งปุ๋ยหลอด แล้วก็มีเครื่อง จับความชื้นส่วนตัวนะคะ คือว่าเขาต้องรอดอะอยู่กับฉันเขาต้องรอดอะเขาต้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็เลยจัดไปค่ะ อุปกรณ์ item เสริมนะคะ ก็คือติดมาให้หมด ซึ่งใดๆก็สามารถสั่งได้นะจ๊ะ ต้นที่3ของเรากันแล้วนะคะ นั่นก็คืออันนี้เป็นตัว ใหม่ที่เพิ่งจะแซงโค้งเพื่อนคนอื่นขึ้นมาเลย นั่นก็คือต้น เป็นคล้านะคะ ตัวนี้เป็น มาลันต้าอ่านชื่ออีกสักรอบชื่ออ่านยากเหลือเกิน มาลันต้า เคอร์โชฟาน่า ชื่อตอแหลมาก โอเค นี่ก็คือจะเป็นน้องคล้า ด่างของเรานะจ๊ะ อันนี้เป็นด่างแบบ ไม่รู้ว่าในกล้องมันเห็นจับแสงได้ขนาดนั้นไหมนะคะ เดี๋ยวฉันจะหลบแสง อันนี้มันเป็นด่างแบบสีแดงๆอ่ะ มันเป็นแบบจุดตรงนี้มันเป็นสีแดงๆนะคะ แล้วเป็นสีเหลืองก็คือกระจายกระจายไป ซึ่งต้นเนี้ยคือหามานานสักพักหนึ่งเลยแล้วก็จนเรายังไม่เจอต้นที่ ราคามัน น่ารัก และยังไม่เจอต้นที่มันราคาประมาณน่ารักแล้วก็จับต้องได้เพราะว่าบางทีก็คือเจอแบบ 4-5 พันไปเลยนะแล้วต้นนี้โชคดีมากที่เราเจอมาในราคาที่จับต้องได้ในราคาพัน ประมาณ 1,000 บาทเพราะนี้เป็นต้นเล็กนะคะ สวย แล้วก็ตามสไตล์คล้าก็คือ คุณหนู เพราะว่าเราจะเรียกคล้าทุกตัวที่เราเลี้ยงว่าเป็นคุณหนูเพราะว่านางไม่ชอบความร้อนไม่ชอบอากาศร้อนนะไม่ชอบ แดดนะแต่ฉันก็ชอบแสงนะแต่ว่าเนี่ยก็ต้องชื้นให้ด้วยนะแบบแต่ถ้าดินแฉะก็ไม่เอานะรากจะเน่าแต่อากาศต้องชื้นนะ ก็เลี้ยงยากอยู่ <laughs> ต้นนี้ก็คือคนที่จะเลี้ยงก็คือต้องเข้าใจใน nature เขาแล้วก็เราจะได้เจอความสวยของเขาแบบนี้นะคะแตกใบใหม่ทุกครั้งก็รุ้นทุกครั้งว่าเอ้ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แต่คล้าเนี่ยก็เป็นอีกต้นหนึ่งโดยธรรมชาติเลยที่ ใบไหม้ง่ายมากมันเป็นเรื่องธรรมชาติของคล้าที่ใบจะไหม้นะคะ ก็ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะคะถ้าเราไม่อยากเห็นว่ามันไหม้เราก็สามารถ trim ออกได้นะคะตัดแต่งใบอะไรเงี้ยถ้าไม่อยากให้ไหม้เลยมันก็ต้อง จับทางดีๆเขาชอบชื้นไม่ชอบแดดชอบลมชอบน้ำยังไงบ้านเราเป็นยังไงบ้านเรา มันเยอะ นะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกับเขาละกันเรียนรู้ต้นไม้นะคะเพราะว่าเราพอเราเลี้ยงหลายต้นเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้เยอะ เลยนี่คือต้นที่3แล้วใช่ไหมต้นที่4เป็นต้นเป็นมอนสเตอร่าจินนี่นะคะอันนี้ขอนำต้นขนาดย่อส่วนขึ้นมาแล้วกันนะเพราะว่าต้นใหญ่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะแบกเขาขึ้นมา ได้นะคะก็จะเป็นน้องคนนี้ มอนสเตอร่าจินนี่ ดูใบเขาสิ ต้นนี้ถ้าใครตาม IG นะคะก็จะเห็นว่า เรามีต้นเวอร์ชั่นใหญ่นั่นที่เราไต่ บันไดไว้นะคะ ก็เป็นพันธุ์เดียวกันตอนแรกอะเลี้ยงหลายต้นคือเป็นคนโรคจิตอะเวลาเลี้ยงต้นไม้อะจะซื้อ2ต้นเหมือนกันเผื่อต้นนี้ไม่รอดยังมีอีกต้นหนึ่งนะแล้วก็จะเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันเพื่อที่จะดูว่ามัน อยู่ในแบบไหนได้บ้างนะคะซึ่ง จินนี่ต้นใหญ่เนี่ยพลอยเลี้ยงในบ้านเนาะแล้วก็จินนี่ต้นเนี้ยอยู่นอกบ้าน ก็กลายเป็นว่าโดนหอยทากกินแบ่งครึ่งเลยนะคะ ก็เลยได้ต้นนี้มาอยู่ในกระถางอันเล็กแบบนี้เรารู้สึกว่าเขาน่ารักอ่ะเราก็เลี้ยงง่ายมากเลยมอนสเตอร่าจินนี่นะคะถ้า ใครอยากให้ทำคลิปแยกของน้องมอนตัวนี้ก็คือคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ จะได้รู้ว่าเอ้ยอยากดูอะไรกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรไปแล้วมันจะถูกใจหรือเปล่าเอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากดูคลิปแบบไหนต้นไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ต้นเนี้ยเราจะไม่บอกนะว่าเลี้ยงยังไง ใส่เสาเข้าไปก็คือน่ารักเลย นี่จบไปกับต้นที่4ของเราจ้ะต้นต่อไปของเรานั่นก็คือต้นอะโวคาโดนั่นเอง เห็นไหมใส่กระถางที่เราขายด้วยนะ ซึ่งต้นเนี้ยที่เป็น favorite เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ดิฉันเพาะเองไง <laughs> พอเพาะเองนี่ มีเวอร์ชันอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะ ก็คือตัวนี้ เพราะตั้งแต่คือเราเป็นคนบ้านเราเป็นคนชอบกินอะโวคาโด แล้วก็เลยรู้สึกว่า มันทำได้ มันเคยทำได้มาแล้วต้นนึงแล้วมันก็ไม่เคยทำได้อีกเลย ซึ่งตอนนั้นทำแบบมั่วๆแล้วมันก็ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ทำแบบต้นนั้นอะแต่มันไม่ขึ้น จนเราไปได้วิธีมาก็เลยปลูกขึ้นรัวๆเป็นแบบนี้นะ ชำน้ำแล้วก็พอเขาโตขึ้นอ่ะ ก็เอาลงดินแบบนี้ อันนี้คือต้นที่ต้นแรกที่ชำแล้วโตแล้วเอาลงดินได้นะคะ เพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่อะไรเลยตั้งแต่เอาออกมาจากผลมันลอกเปลือกนู่นนั่นนี่ แล้วเราก็ชำน้ำไว้อยู่ประมาณ2เดือน จนใบเริ่มแตกนะคะ2เดือน ปุ๊บ4เดือน3เดือนเอาลงดิน จนลงดินแล้วก็เป็นอย่างนี้ อันนี้นะต้นนี้น่าจะประมาณ3เดือนกว่าๆเกือบ4เดือนแล้วแหละ มันก็เลยเป็นความ พยายามของเราที่เราเพาะเขาขึ้นมาก็เลยติดเป็น favorite นั่นเอง โอเคละค่ะ ก็หมดกันไปแล้วนะคะกับ 5 favorite plant นะคะที่ของทาง sestraroom นะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะต้นไม้ของเรามีค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งถ้าจะให้เลือกจริงๆเนี่ยมันก็ ลำบากใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็ รักทุกต้นนะคะ ซึ่งวันนี้เลือกมาให้ทุกคนดู 5 ต้นในช่วงชีวิตนี้นะคะ ช่วงประมาณแบบเนี่ยครึ่งปีหลังครึ่งปีมาจนถึงปีนี้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ไม่ได้มาแนะนำการเลี้ยงหรืออะไรมาป้ายยาด่วนๆนะคะ ว่าทุกคนจะต้องมีแหละนะคะ ถ้าเป็นอย่างน้อง เมโลนะคะ สายอะโรคาเซียก็คือไม่ควรพลาดนะ น้องมิลาโนนะคะ สายฟิโลเดนดรอนก็ไม่ควรพลาดจริงๆ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงไปจนเขาเติบใหญ่เติบโตก็ ตะลึงเหมือนกันนะ และอย่างจินนี่ก็คือเป็น house plant ที่ทุกคนควรจะมีติดบ้านนะคะ เพราะว่าสวยมากพอเลื้อยก็คือมีเสน่ห์สุดๆ ส่วนน้องมารันต้าก็คือถ้าใคร advance ขึ้นมาหน่อยเริ่มเลี้ยงคลาได้เลี้ยงอะไรได้ก็คือควรจัด เพราะว่า หายากนะแก ร้านเรามีขายค่ะ sestraroom นั่นเอง ส่วนอะโวคาโดก็คือเป็นต้นที่หาง่ายนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ก็คือไปซื้ออะโวคาโดมาทานแล้วก็ลองดูก็ได้แกล้งทำนะคะ ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคาดหวัง แต่ถ้าเขาออกใบออกรากออกใบมา เรานั่นแหละค่ะที่จะดีใจ ยังไงวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Top 5 ของ sestraroom ว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ในคลิปนี้นะ เพราะว่าก็สลับสลับกันไปนะ แนะนำต้นไม้บ้าง ป้ายยาบ้างอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปเราด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามในทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นsubscribe ช่อง YouTube ของเราสักนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี Facebook IG ชื่อ sestraroom เหมือนกันหมดในทุกช่องทางนะคะ สามารถ search แล้วก็กด follow กดไลค์กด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 ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บาย